น้ำ บรรยากาศยามเช้านะครับ สระน้ำ
ย่านซ้ำ กำลังไฟมากว่าได้ย่าน
บรรยากาศยามเช้าเลยวันนี้ บ้านโคกศรี รถไปวัด เจ้าไปวัด
ส่วนฮ้อนตัวตะเกานั่นจังซี่
แม่นตัวนี้ แม่น
โอ้ หมูจามหน่อยมาแล้วตัวหนึ่ง แพงเด้ 160 โล โอ้ 50 บาท
ขายดี
ไปวัด ไปวัดสิ ต้องไปหมู่คุณ หมู่คุณความไป เมื่อมันไป พ่อหาเนี่ยเราถึงว่านั่งแล้ว
สระน้ำบ้านโคกศรี
ไปวัดดีอย่างว่าเนาะ
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
เราต้องไปกับเรายิ่งเฮ็ด
บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ตำราเพิ่นว่า เดินทางกลับนะครับ ทหาร
7,800